ด้วยที่ทาง Stonehenge Inter นะครับได้มีโอกาสได้เข้าไปควบคุมงานก่อสร้างของโรงงานผลิตยาของสถานเสาวภาสภากาชาดไทย เนื่องด้วยลักษณะงานมันก็มีความสลับซับซ้อนครับวันนี้เราก็ได้เชิญวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญครับมาให้ความรู้กระบวนการควบคุมงานนะครับเพื่อให้ได้ output สุดท้ายตามที่ owner หรือสถานเสาวภาต้องการ อยากให้สมาชิก Stonehenge นะครับได้เห็นภาพรวมของการบริหารควบคุมงานครับเพื่อที่จะนำไปสู่การลงรายละเอียดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เห็น overview ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกที่จะไปทำงานเป็นอย่างยิ่งครับ
เป็นการให้ความรู้เกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิต Good Manufacturing Practice หรือ จี เอ็ม พี หลังการสร้างโรงงานผลิตวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องตรวจสอบระบบใดบ้าง อย่างน้อยเป็นความรู้เบื้องต้นว่าตามหลักสากล โรงงานที่ผลิตขึ้นแล้วเนี่ยมีคุณภาพตามมาตรฐานสากลตาม ดับเบิลยู เอช โอ
หลังจากผ่านการอบรมทำให้ทราบถึงการออกแบบโรงงานผลิตยาที่ดี ซึ่งประกอบไปด้วย Quality Safety Security Biosafety และ Biosecurity กระบวนการต่างๆ ทางด้านการควบคุมงานก่อสร้างทำให้เพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้เพิ่มเติมต่อยอดได้อย่างต่อเนื่อง
วันนี้สถานเสาวภาสภากาชาดไทยได้รับเชิญจากบริษัท Stonehenge เข้าอบรมเรื่อง Validation Master Plan นะคะเป็นการปูพื้นว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าไว้ก่อน แล้วก็มีการวางแผนจะช่วยให้การทำงานในส่วนของงาน Construction งานตรวจรับทำให้ในส่วนของเนื้องานเนี่ยก็โอกาสประสบความสำเร็จก็จะมีมากขึ้นค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้มีประโยชน์มากนะคะ ที่เราได้มาฟังการอบรมจากท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่าน ซึ่งท่านมีประสบการณ์จริงจากในการทำงานมา เราก็สามารถนำไปจัดการและเตรียมความพร้อมตั้งข้อกำหนดต่างๆ ของการทำงานทั้งสองส่วน แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตต่อไป
บริษัท Stonehenge Inter เราเองนะครับได้รับความไว้วางใจจากสถานเสาวภาสภากาชาดไทยให้เข้ากำกับควบคุมงานก่อสร้างโรงงานผลิตยาและชีววัตถุของสถานเสาวภาสภากาชาดไทย เราก็มีความพร้อมนะครับในการที่จะเตรียมบุคลากรของเราเข้ามาอบรม ซึ่งโรงงานผลิตยาก็จะมีความพิเศษกว่าโครงการอื่นๆนะครับเพราะจะมีเรื่องของการตรวจสอบเรื่อง validation บริษัทเองต้องการขยายศักยภาพทางด้านการควบคุมงาน Health Care Wellness รวมถึงโรงงานผลิตยา เราก็ต้องการให้ทีมงานวิศวกรของเรา มีความพร้อมในการเข้ากำกับและควบคุมงานผู้ประกอบการโรงพยาบาล หรือว่าหน่วยงานรัฐใดนะต้องการที่จะขยาย หรือว่าเพิ่มเติมกับโรงงานผลิตยา ทาง Stonehenge เราเองก็มีความพร้อมในการเข้าไปช่วยบริหารงานก่อสร้างโรงงานผลิตยาครับ